ได้เลยนี่คือบทความอธิบายเกี่ยวกับ Hyundai N Vision 74 รุ่นปี 2026 ความยาวประมาณ 800 คำในพา 2026 Hyundai N Vision 74 วิสัยทัศน์แห่งอนาคตจากพลังงานไฮโดรเจน Hyundai N Vision 74 คือคอนเซปต์คาร์ที่สะท้อนถึงทิศทางอนาคตของค่าย Hyundai โดยผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ากับแรงบันดาลใจจากอดีต รถรุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกในฐานะต้นแบบ โปรโตไทป์และได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคนรักรถทั่วโลก เพราะมันไม่เพียงแค่เป็นรถสปอร์ตที่มีสมรรถนะสูงเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นในการพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานรอออกแบบที่ย้อนยุคแต่ล้ำสมัยของ N Vision 74 ได้แรงบันดาลใจจาก Hyundai Pony Coupe Concept ในปี 1974 ผลงานของนักออกแบบระดับตำนานอย่างจอเกตโต จูกิอาโรซึ่งเป็นรถที่ไม่เคยได้ผลิตจริงในยุคนั้น แต่ในวันนี้ฮุนไดนำเส้นสายและเอกลักษณ์ของมันกลับมาใหม่ในสไตล์ Retro-Futuristic ที่ดูเรียบง่ายแต่แฝงความดานหน้าโดดเด่นด้วยชุดไฟเลดแบบ pixelated ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ N และล้อขนาดใหญ่พร้อมดีไซน์แบบแอโรไดนามิกช่วยลดแรงต้านลม เส้นสายด้านข้างมีความเหลี่ยมคม เน้นความแข็งแกร่งและมั่นคงส่วนท้ายติดตั้งสปอยเลอร์และไฟท้ายพิกเซลที่ยาวเต็มความกว้าง ให้ความรู้สึกทั้งสปอร์ตและล้ำรางขับเคลื่อนจากไฮโดรเจน บวกแบตเตอรี่ไฟฟ้าหัวใจของ N Vision 74 คือระบบขับเคลื่อนแบบ Fuel Cell Hybrid ที่รวมข้อดีของเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจน และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเข้าด้วยกัน โดยมีมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่เพลาหลังให้กำลังสูงสุดราว 680 แรงม้า และแรงบิดมากกว่า 900 นิวตันเมตร ทำให้รถคันนี้สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาเพียงประมาณ 4 วินาทีแอบบอเชื้อเพลิงไฮโดรเจนจะเปลี่ยนพลังงานเคมีในก๊าซไฮโดรเจนให้กลายเป็นไฟฟ้าเพื่อป้อนให้มอเตอร์ และสามารถเติมเชื้อเพลิงได้ภายในไม่กี่นาที ต่างจากการชาร์จรถไฟฟ้าทั่วไปที่ใช้เวลานาน ขณะเดียวกันแบตเตอรี่ก็สามารถเก็บพลังงานจากการเบรกและจ่ายพลังงานเสริมเมื่อผู้ขับต้องการสมรรถนะสูงสุดมรรถนะและการควบคุม Hyundai N Vision 74 ถูกพัฒนาภายใต้แผนก Hyundai N ซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านรถสมรรถนะสูง จึงไม่ใช่แค่การวิ่งเร็วเป็นเส้นตรง แต่ยังเน้นความสนุกในการขับขี่บนโค้ง ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง RWD ให้ความรู้สึกการควบคุมที่แม่นยำ พร้อมการกระจายน้ำหนักใกล้เคียง 50 ต่อ 50 เพื่อการทรงตัวที่วงล่างถูกปรับแต่งให้ตอบสนองทั้งในสนามแข่งและบนถนนทั่วไป ระบบระบายความร้อนก็ถูกออกแบบพิเศษ เพื่อให้สามารถขับต่อเนื่องได้โดยไม่เกิดความร้อนสูงเกินไป แม้ใช้สมรรถนะเต็มระยะทางวิ่งและความทนทานด้วยการผสมผสานพลังงานไฮโดรเจนและแบตเตอรี่ N Vision 74 สามารถวิ่งได้ไกลกว่า 600 กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงเต็มหนึ่งครั้ง และยังรองรับการขับในสภาพอากาศและเส้นทางที่หลากหลาย นอกจากนี้ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เนื่องจากการใช้ไฮโดรเจนในเซลล์เชื้อเพลิงจะปล่อยเพียงไอน้ำออกลม ไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์ดงโดยสารและเทคโนโลยียอในห้องโดยสารเน้นความเรียบง่ายแบบมินิมอลผสมความล้ำยุค เบาะนั่งสปอร์ตหุ้มด้วยวัสดุน้ำหนักเบา แผงคอนโซลผสมระหว่างหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบกับปุ่มควบคุมแบบแอนะล็อก เพื่อให้ยังคงความรู้สึก การขับรถจริง มากกว่าการใช้ระบบสัมผัสทั้งหมด ระบบ Infotainment รองรับการเชื่อมต่อครบถ้วน ทั้ง Apple CarPlay Android Auto และระบบนำทางอัจฉริยะนอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่หลายรูปแบบให้เลือก เช่น Eco Sport และ Track Mode เพื่อปรับการตอบสนองของมอเตอร์ ช่วงล่างและพวงมาลัยให้เหมาะกับสภาพกสัญลักษณ์ของวิสัยทัศน์ N Vision 74 ไม่ได้ถูกสร้างมาเพียงเพื่อโชว์ดีไซน์เท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงจุดยืนของฮุนไดว่าบริษัทมุ่งสู่อนาคตขององค์การขับเคลื่อนที่สะอาดและสนุกสนาน การใช้ไฮโดรเจนเป็นพลังงานหลักช่วยลดข้อจำกัดของรถไฟฟ้าแบตเตอรี่ล้วน และยังเปิดประตูสู่การใช้งานจริงในระยะยาวบทสรุป 2026 Hyundai N Vision 74 คือการผสมผสานระหว่างอดีตและอนาคตได้อย่างลงตัว ด้วยแรงบันดาลใจจาก Pony Coupe Concept ปี 1974 ผนวกเทคโนโลยีไฮโดรเจน fuel cell และมอเตอร์ไฟฟ้าสมรรถนะสูง ผลลัพธ์ที่ได้คือรถสปอร์ตพลังงานสะอาดที่ทั้งแรง สวยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นเหมือนแถลงการณ์ของฮุนไดว่า อนาคตของยานยนต์อาจไม่ใช่เพียงไฟฟ้าแบตเตอรี่ แต่เป็นการผสมผสานหลายเทคโนโลยีเพื่อให้ได้สมดุลที่ดีทอคุณต้องการ ผมสามารถทำเวอร์ชัน SEO พร้อมคำค้นหาและแท็กในภาษาไทยสำหรับใช้ลง YouTube หรือเว็บไซต์ได้ทันที